สวัสดีค่ะ ใครใครก็เข้าครัวค่ะ เชฟนกนะคะ วันนี้อยู่ในเมนูสำหรับคุณแม่ที่ยังตั้งครรภ์อยู่นะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็ต้องดูแลทั้งตัวเองแล้วก็อีกหนึ่งชีวิตในท้องค่ะ วันนี้เราเป็นข้าวเนี่ยค่ะข้าวสารหุงพิเศษค่ะ เป็นข้าวสารหุงแคลเซียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาดูข้าวหุงแคลเซียมกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นข้าวสารหอมมะลินะคะ อย่างดีนะคะคุณผู้ชมเป็นข้าว กลางเก่ากลางใหม่เนาะ คือสิ่งที่ต่างระหว่างข้าวเก่ากับข้าวใหม่คือข้าวเก่าเนี่ยมันแห้งกว่าแล้วเวลาหุงแล้วมันจะเวลาคุณหุงต้องใช้น้ำมากกว่านะคะ ต่างกันแค่ตรงนั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นส่วนผสมของสิ่งที่เราจะไปหุงกับข้าวนะคะ คือปกติเนี่ยคุณผู้ชมกินข้าวขาวก็ได้เนาะแต่ว่าพอตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเราหุงข้าวธรรมดาเนี่ยทำให้มันพิเศษนิดนึงคือเราจะเติมพวกทั้งพวกวิตามินและแคลเซียมปรุงลงไปด้วยกับข้าวเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ย ที่ตั้งครรภ์อยู่ได้สารอาหารมากขึ้นนะคะ เชฟก็เลยไปเลือกซื้อตัวนี้เป็น ผักอบแห้งสำเร็จรูปนะคะ วางขายแล้วก็ฉีกเป็นซองเนี่ย อันนี้เป็นรสเห็ดหอมชิตาเกะนะคะ คือเขาจะมีเห็ดหอมชิตาเกะอบแห้งเนี่ยแล้วก็ตัวผักอบแห้งเนี่ยอยู่ด้วย คือเราจะได้ทานข้าวสวยแล้วก็มีพวกไฟเบอร์ แล้วก็ได้วิตามินจากผักด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะเราเชฟก็จะทำการเติมตัวเกาลัดลงไปหุงด้วยนะคะ คือได้ทั้งโปรตีนจากตัวเกาลัดแล้วก็ได้กลิ่นหอมแล้วก็วิตามินจากเกาลัดด้วยค่ะ แล้วเชฟก็จะปรุงรสข้าวค่ะ ด้วยพริกไทยนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมันกระเทียมเจียวเปลี่ยนเป็นน้ำมันเฉยๆก็ได้นะคะ นิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้เป็นเกลือแกงนะคะ ค่ะ แล้วก็เติมกุ้งแห้งลงไปในข้าวด้วยค่ะ เพิ่มกลิ่นแล้วก็รสนะคะ แล้วก็เป็นรากผักชีค่ะ ส่วนต่อมาค่ะพอหุงข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้ อีกหลาย ๆ อย่างในการโรยทำให้ข้าวเนี่ยเรามีรสชาติดีขึ้น แล้วก็ได้แคลเซียมมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็นกุ้งแห้งนะคะ อบกรอบค่ะ แล้วตัวนี้เป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดฟักทองนะคะ แบบแกะเปลือกนะคะ ปลาทอดกรอบนะคะ ใช้2แบบนะคะตัวนี้เป็นปลาข้าวสารอันนี้ตัวนี้เป็นปลาชิงชังนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้แบบฉีกซองสำเร็จรูปเลยค่ะ แล้วก็เป็นงาขาวคั่วค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนผสมสำเร็จรูปซึ่งหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย ง่ายมากเพียงแค่ว่า เราหุงข้าวประจำวันเนี่ยใส่ใจมันอีกนิดนึง เราก็ได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ไปดูวิธีการหุงข้าวกันค่ะ คุณผู้ชมคะ จากนี้เราจะมาหุงข้าวแคลเซียมกันนะคะ เริ่มจากส่วนผสมแรกค่ะ ก็คือพวกผักอบแห้งสำเร็จรูปที่เราฉีกจากซองนะคะ เราใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใน ลืมบอกว่าตอนแรกเชฟซาวข้าวเตรียมรอไว้แล้วเนอะอันนี้ข้าวนี้เราซาวออกประมาณสักน้ำถึง2น้ำนะคะ พอให้เขาล้างพวกมอดหรือว่ามีพวกเศษฝุ่นอะไรออกไปนิดนึงก่อนนะคะ ตอนนั้นนะคะเราก็จะใส่เม็ดเกาลัดลงไปนะคะ เราเติมกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนี่ทานง่ายแล้วก็อร่อยแล้วก็มีแคลเซียมสูงนะคะ เพราะว่าเวลาเขาตากเปลือกกุ้งกุ้งตัวเล็กๆเนี่ยก็ตากทั้งเปลือกเลย เท่ากับเราได้แคลเซียมจากตัวเปลือกกุ้งด้วยนะคะ ต่อมาค่ะรากผักชีค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ทุบแล้วใส่นะคะ ต่อมาค่ะเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือแกงค่ะ นิดหน่อย น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ พริกไทยค่ะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ต่อมาเราจะทำการเติมน้ำค่ะคุณผู้ชม น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ เติมเข้าไปค่ะ กะปริมาณน้ำเหมือนกับคุณผู้ชมหุงข้าวเป็นปกติอะค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวก็เอาไปหุงนะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ ว่าหลังจากสุกแล้วหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้หม้อหุงข้าวก็เขาหุงจนสุกเองเนาะเราไม่ต้องทำอะไรเลยคุณผู้ชมสมัยนี้ชีวิตง่ายมากนะคะ ลองทำกับข้าวกินดูนะไอเนี่ยก็คือทุกอย่างแทบจะเรียกว่าฉีกซองหมดเลยคุณผู้ชม เราแค่ใส่ไอเดียเข้าไปนิดเดียวค่ะ ก็คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยข้าวสุกแล้วเดี๋ยวผักชีก็ลอยขึ้นมาข้างบนนะเอาออกก่อนเพราะว่า เราเอาแต่กลิ่นเขาอย่างเดียวเราไม่ทานเขานะคะชี ก็เอาทัพพีนะคะ ช่วยคนหน่อย เพื่อให้รสชาติเนี่ยมันทั่วถึงกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า พวกเห็ดพวกอะไรมันชอบลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เราก็อยากให้ก้นหม้อเองก็มีตัวผักตัวเห็ดด้วยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเชฟจะทำการ จัดแต่งใส่จานนะ ก็เอาใส่ชามที่เราเตรียมไว้นะคะ ได้เกาลัดด้วยได้กุ้งแห้งด้วยนะคะ แค่นี้ก็ไม่ต้องทานกับข้าวเนี่ยก็แค่นี้ก็ทานได้แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็มีรสชาติเค็มหวานมันในตัวนะคะ แต่ว่า เราต้องเนื่องจากเป็น Foodtravel เราไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ เรายังเพิ่มแคลเซียมค่ะคุณผู้ชม ด้วยกุ้งแห้งทอดนะคะที่เราฉีกซองมานะ แล้วก็ปลาข้าวสารฉีกซองเหมือนกันคุณผู้ชมพวกนี้เนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่า เป็นกุ้งแห้งอบแห้งหรือว่าเป็นปลาอบแห้งเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นการทอดนะคะแล้วเขาไปใช้กรรมวิธีสะบัดน้ำมันออกนะก็เวลาที่เราทานเราก็จะได้ไขมันน้อยกว่าที่เราทอดเองนะคะแต่ถ้าทอดเองเนี่ยคุณผู้ชมจะได้กลิ่นแล้วก็ความสดใหม่มากกว่าก็เลือกเอาดูค่ะแต่เชฟเป็นคนชอบสะดวกนะก็ซื้อสำเร็จรูปเอา แล้วก็ เพิ่มด้วยปลาชิงช้างอีกเล็กน้อยนะคะ คุณผู้ชมจะใส่บางอย่างไม่ใส่บางอย่างก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำเลยว่าถ้าท้องเนี่ยอยากให้ทานปลาตัวเล็กๆเนี่ยเยอะๆนะคะเพราะว่า เวลาที่ร่างกายขาดแคลเซียมเนี่ยพอหลังจากผ่านไป 10-20 ปีเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า มันแตกต่างแต่ว่า ตอนกลับไปแก้ไขตอนท้องไม่ได้แล้วนะคะเวลาท้องเนี่ยทานแคลเซียมเยอะหน่อยนะคุณผู้ชม แล้วก็ทานแคลเซียมจากปลาเนี่ยดีกว่าทานจากนมนะคะเพราะว่านมเนี่ยคุณผู้ชมจะได้อย่างอื่นพ่วงมาด้วยอย่างเช่นอาจจะเป็นสารแอนติไบโอติกซึ่งเวลาเขาฉีดในวัวค่ะ ไม่ให้ นมวัวมันช้ำนี้ไอสารเนี่ยเวลามันฉีดเข้าไปมันก็อยู่ในน้ำนมด้วยก็ทำให้คุณผู้ชมต้องรับแอนติไบโอติกมากเกินไปนะคะโอกาสที่ลูกคุณจะเป็นภูมิแพ้จะมีเยอะนะคะงั้นทานปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย คุณได้แคลเซียมที่ดีกว่านะคะ ต่อมาค่ะเราก็เพิ่มความหอมมันนะคะด้วยเมล็ดฟักทองอบกรอบค่ะ พอดีหาซื้อเม็ดก๋วยจี้ไม่ได้นะคะ ก็เลยได้เป็นฟักทองแทนนะคะและสุดท้ายค่ะแหล่งแคลเซียมที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือตัวงานะคะงาขาวคั่วนะคะนอกจากจะให้กลิ่นแล้วก็ รสที่ดีแล้วเนี่ยเขายังเป็นแหล่งแคลเซียมที่สูงมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมข้าวหุงแคลเซียมนะคะเอาไปทานกับข้าวก็ได้หรือว่าทานเปล่าๆก็ได้นะคะคุณแม่ตั้งครรภ์คะดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะและสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ